หนูก็ลืมลืมดูชื่ออีกตามเคยนั่นแหละ ห่อเขายังมีอยู่นะในตู้เย็นแต่ลืมดูชื่อว่าชื่อผักอะไร แต่ไม่ใช่ของไทยเรานะคะ กินแกงเห็ดไปด้วย หนูชอบซดร้อนๆนะคะ กลัวเขาเย็นก่อนเนาะ อืม แกงใส่ส้มมะขาม น้ำปลาร้านิดหน่อย แล้วก็เครื่องต้มยำนะคะ แซ่บเลย โอ้ยทั้งร้อนทั้งเผ็ด อืม ดาดมือหนูด้วย ลิ้นฝาค่ะ อืม ยังไม่ได้กินกุ้ง กินหอยกับปลาหมึกไปแล้ว อืม รสมันเข้มข้นมาก ต้องมีแบบ ข้าวสวยหรือขนมจีนเนาะ แล้วดูตัวกุ้งหนู ตัวเบลเลอร์เบอร์เทอร์ อันนี้เม็ดกระถินเก่า เอาออกก่อน จะโชว์ ตัวใหญ่มาก หนูใส่ทั้งหัวนะคะ เอาหางเอาขี้อะไรออกเรียบร้อย แกะเปลือกออกเกลี้ยงเลยนะคะ เอ่อ ถุงกระเพาะอาหารเขาตรงหัวหนูก็เอาออกหมดนะคะ เห็นไหม โชว์อีกครั้งหนึ่ง <laughs> นี่ ตัวใหญ่มากนะคะ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ อืม